กับในวันนี้จะมาแล้วก็พัฒนาช่องผมแล้วก็ตอนนี้ก็พัฒนามากแล้วนะก็ จะมีไลฟ์สดนะก็มีไลฟ์สดแล้วนะก็เดี๋ยวมาจะมาสักพรุ่งนี้ นะฮะไลฟ์สดนะเดี๋ยวไลฟ์สดนั่นแหละ นี่ครับนี่กำลังไลฟ์สดนี่ นี่กำลังทำไหม กำลังทำฮะนี่ กำลังทำแบบ แบบ ใหม่ๆก็กำลังทำเนี่ยนี่กำลังทำนะไลฟ์สดกำลังทำนะ ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มมีการไลฟ์สดนะฮะจะเริ่มมีการไลฟ์สดแล้วฮะ ส่วนภาพแบนเนอร์แล้วก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ได้ทำก็ได้ครับได้ทำภาพแบนเนอร์ก็ได้ ตอนนี้ก็ผ่านมาเนี่ยก็คือถือว่าพอได้นะตอนนี้ก็เริ่มเปิดใช้ฟีเจอร์นี่ครับนี่ ตอนเจ็ดโมง นี่ เดี๋ยวจะเริ่มนี่เร็วๆนี้ ในสตรีมเมอร์นี่ เราไปดู stream ของผมนะคะวันไหนก็วันไหนก็เดี๋ยวค่อยไปดู stream นะคะ ส่วนฟีเจอร์ ตอนนี้มีแล้วครับฟีเจอร์ เปิดทั้ง ฟีเจอร์ขั้นกลางเนี่ย ฟีเจอร์ขั้นกลางเนี่ยผมเปิดใช้แล้ว แต่ฟีเจอร์ถึงตัดเปิดใช้ได้โอ้โหผมคิดว่าผมได้สมัครเข้าร่วมสร้างรายได้แหละจะทำการจะสร้างรายได้นะ อาจจะสร้างรายได้ นี่ฮะลองไปดูใน YouTube สิ มีอะไรไหม โอ้โห ว่าได้ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้ผมนั้นถึงห้าร้อย sub ก่อนนะขอบคุณให้มันได้ถึงห้าร้อย sub ด้วยนะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็คือ ถือว่าใช้ได้นะนี่จะเป็นอันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดหรอกเพราะว่าตอนนั้นจะคิดว่าจะสตรีมเมอร์ได้แล้วนะแต่ว่า เราไม่ต้องเรา เราไม่ต้องถ่ายวิดีโอเลยฮะเพราะว่า เรา แค่ stream เลย อืมแล้วแค่ stream นั่นแหละ ส่วนอันเนี้ย ตัวเนี้ย ผมคงต้องลบไปแหละเพราะว่า ลบทิ้งถาวรเลยนะเพราะว่า ส่วนวิดีโอไมค้าเนี่ยน่าจะโหลดนะสำหรับทุกคนก็โหลดได้ก็โหลดได้ว่า ก็อัดคลิปทำไมก็ไม่ก็บอกแต่ว่า ส่วนวิดีโอเนี่ยก็คือเต็มคือไม่อันนี้ครับนี่ อันนี้อันนี้ถือว่าพอใช้ได้นะก็ถือว่า ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับนี่ อันนี้ก็มีอัปโหลดถ่ายทอด นี่เดี๋ยวเร็วนี้จะมี ไลฟ์สดแน่นอนนี่เร็วนี้ครับ เร็วๆนี้ นี่ครับ เร็วๆนี้เลยนะ เร็วนี้ฮะ ลืมไปติดตามนะครับผู้ชมท่านผู้ชม ชุมชนก็มีนะฮะ เออ นั่นแหละมีแล้ว คือฟีเจอร์ขั้นสูงเนี่ย เราสามารถเปิดใช้ได้ก็คือผมสามารถจะได้สามารถไลฟ์สดได้ทุกวันมากขึ้นได้ทุกวันเลย ได้ทุกวันแล้วได้มากขึ้นแล้ว ได้แล้วสามารถอ่า เสร็จแล้วนะฮะ ช็อตจะไม่มีว่า เอาว่าเอาว่า เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะมีมาก ในใจยังไม่อยากจะมีหรอก เพราะว่า ผมก็จะเอาแบบผมก็จะเอานี่ครับ ไม่ใช่ ทำไปแล้วครบทั้งสิบอะไรนะนี่เร็วนี้ เร็วๆ โอเค แจ้งเตือนไว้ฮะว่า ว่าจะได้เปิด ว่าจะเปิดได้ตอนไหนฮะการไลฟ์สดเนี่ย ว่าจะเปิดได้ตอนไหนฮะการไลฟ์เนี่ย เนี่ยเนี่ยอื้อหือ ไลฟ์สดนี่ก็เป็นแบบใหม่อะ ตอนนี้ก็ว่าสามารถได้อัดคลิปยาวๆถึงคลิปยาวๆเลยนะฮะ นะ อยากดูคลิปผมรีบอยากให้ดูผมแบบเพลินๆหนึ่งชั่วโมงไหมครับ ได้ครับ อยากให้ถ้าอยากให้ดูหนึ่งชั่วโมงนี่ก็ ดีเลยฮะก็คือ ส่วนนี้ก็จะมาทำเพิ่มต่อจะมาทำ part นี้ต่อว่า มีเวลาเล่นว่าเรามีเวลาเล่นเรามีเรามีเวลาเราเล่นได้ เราอากิเรายาวได้เราเราลงยาวได้ เราไม่จำเป็น เพราะว่าเราแต่ไม่ต้องตัดต่อเราตอนนี้เพราะว่าผมไม่ตัดต่อ เพราะว่าผมผมแบบผมผมแบบตัดต่อบ่อยก็ก็ ผมก็แบบผมก็เหนื่อยกับการตัดต่อแหละว่า <coughs> ส่วนใหญ่เราอาจจะได้เอาเพลงประกอบไทม์ไลน์เล่น speed ก็ได้นะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง ว่า ว่าจะได้เอาเส้น speed ว่าอาจจะได้มีนะ รสนิยมรสนิยมของเราเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่า อันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุด อันนี้ดีที่สุดอันนี้ โอ้ที่ดีที่สุด วิดีโอก็จะเต็ม ก็เต็มบ่อย อืม เดี๋ยวมีแผนเดี๋ยวผมก็จะได้ทำเออสร้างจะได้สร้างเออ สร้างช่องจะได้สร้าง สร้างได้ใช้สดได้เยอะได้ใช้สดได้เยอะแหละ นี่ครับนี่ นี่เลยฮะนี่ มีแล้วไง ก็คือผมก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพัฒนา <coughs> แจ้งเตือน ผมที่ไปบ่อยนะบ่อยแหละ นี่ play street play street ถือว่านี่ถ้าจะเป็นไลฟ์สด เราจะได้เอามาเอาเกมพวก <coughs> พวกยาวๆเอามาเล่นเกมใหม่ๆ แล้วคุณก็อยากเห็นเกมใหม่ๆหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เกม ที่น้องเล่น เป็นเกมยุคเก่าๆแหละแต่ว่า อืมมาริโอก็ได้นะว่าอยากลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งว่า ลองเล่นอเล่นในอเล่นในคอมเล่นในออนไลน์ก็ได้มั้ง อ่านี่ หรือว่าช่องไหนอยากให้คิดอยากหรือว่าแบบก็เริ่มแบบวีโอนี่จะเริ่มเยอะ จะเยอะจะเยอะมากขึ้นจะเยอะมากขึ้น <coughs> ส่วนอาแจ้งเตือนเนี่ยไม่เป็นไร อืม ไลฟ์สด <coughs> แล้วก็มีไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วก็มีไลฟ์สดเรียบร้อย ไลฟ์สดก็จะมีอะไร ดูสิ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
นี่แมปพาราไซต์เหรอเนี่ย
โอ้
ว้าวนั่นมันซอมบี้ใช่ไหม มันมีคลิปอ่านหนังสือด้วย หนูไปเอามาอัพโหลดดู การดูหนึ่งครั้ง
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็เราเผยแพร่มันรอฮะนี่มันรอ เผยแพร่ประมาณสักเจ็ดยี่สิบเจ็ดธันวาหรือว่า หรือสักอย่างยี่สิบเจ็ดธันวาหรือสักอย่าง โอ้เท่าไหร่อะ โอเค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  เก็บไว้ก่อนโอเคไปละไปละ นะครับเห็นไหมโดนคำนี้อ่ะโดนโดน เห็นคำไม่สุภาพมาปุ๊บโดนอีกแล้วฮะ แต่ผมแต่ไม่เป็นไรนะ ผมนี่ครับนี่ช่องช่องเก่า ช่องเก่าเนี่ยก็คือแต่ช่องแต่ก็ช่องเนี่ยก็คือ จะจะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆทั้งไลฟ์สดเนี่ยก็ได้ ดีนะเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย นี่เบสิก ไลฟ์สดนะเนี่ยไลฟ์สดเต็มเลยนี่ แอปนี้ก็โอ้โหน้อยมาก ผมผมอยากผมผมอยากให้ดูอ่ะผมอยากให้ดูแอปเนี้ย ได้ทั้งโหลดได้ทั้งในโทรศัพท์ทั้งคอมเลยนะโหลดหน่อยดูดูหน่อยว่า แอปตัดต่อเนี่ย เอาเอาเราเอามาตัดต่อวิดีโอกันเนี่ยระวังตัดต่อ ตอนนี้ก็อยู่รีวิวถือว่าก็อันนี้มันก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะ นี่ครับนี่ไลฟ์สดไลฟ์สดครั้งแรกไลฟ์สด ครั้งแรก ไลฟ์สดครั้งแรกไงนี่ไลฟ์สดครั้งแรกไงนี่ นี่ไลฟ์สดครั้งแรกนะนี่ ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะนี่ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกเลย อืมฉลอง วันนี้วันนี้ก็เป็นฉลองวันคริสต์มาสนะนี่ นี่ฮะมีอะไรเพิ่มบอกนี่ครับ ไลฟ์สดนะครับเนี่ยฉลองวันคริสต์มาสด้วยนะครับฉลองคริสต์มาสด้วย ฉลองวันคริสต์มาส คริสต์มาสนะฮะขอให้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะแบบวันคริสต์มาสนี้นะฮะและต้อนรับปีหน้าฮะ เออ ส่วนส่วนเออวิธีการ เออ ใช้ แล้วก็ก็วิธีเออแบบส่วนนี้ก็ อืม ก็มาดูหน้าเล่นเฉยๆอะ กดตรงนี้ก็ปั๊บ ปั๊บ นี่ฮะเจอแล้วเจอเว็บอะไรสักเจอเว็บอะไรแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อถ้าหากเราจะได้อัปโหลด Shorts ได้เนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องให้มันได้เปิดใช้ฟีเจอร์ ขั้นกลางก่อนนะจะไปอัปโหลดในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะใช้ฟีเจอร์ขั้นกลางก่อน นะฮะอ่า ใช้ฟีเจอร์ขั้นกลางนะ หลักการทำใช้ฟีเจอร์ขั้นกลาง ใช่ต้องใช้ฟีเจอร์ขั้นกลางก่อนนะฮะหรือว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นฟีเจอร์ขั้นกลางก็คือเราจะพามาดู ไปกดไปที่คำว่าการตั้งค่าเลย ช่องกดนี่ค่ะนี่เราเปิดใช้ทั้ง ทั้งสามอันแล้วนะ เปิดใช้ทั้งสามอันแล้วค่ะนี่ อันเนี้ยมาได้ไงไม่รู้แบบมาได้ไงไม่รู้ นี่ค่ะนี่ ไลฟ์สดต่อวันได้มากขึ้นนะแล้วอัปโหลดวิดีโอต่อวันได้มากขึ้นนะคะนี่ อัปวิดีโอสั้นต่อวันได้มากขึ้นหรือว่า Shorts หรือว่า Shorts นั่นเองอะ อ่า ผังการไลฟ์สด ลิงก์นอกใน คำอธิบายวิดีโอทดสอบและเปรียบเทียบภาพปกกลางมีสิทธิ์เข้าร่วมสมัครสร้างรายได้ฮะอ่าแล้วแล้วก็เปิดนะฮะ นี่เราสร้างประวัติช่อง ของตัวเองเรายืนยันผ่านวิดีโอฮะนี่เราก็มีประวัติช่องแล้วฟีเจอร์กลางๆก็เปิดใช้แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นการนี่ก็มีการเป็นการไลฟ์สด ภาพย่ออ๋อ อ๋อรู้รู้รู้อ๋อฟีเจอร์ขั้นสูงเนี่ยสามเราสามารถอัปโหลดวิดีโอ สั้นๆได้นั่นแหละ แต่เราก็ไม่สร้างวิดีโอสั้นๆนะคะว่าอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยได้ต้องการต้องการนะว่า ไม่ต้องการไม่ได้ต้องการเพราะว่า มัน มันดูพอมันดูแบบ มันดูได้กว่ามันแบบมันดีนะว่า เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนอยากดูวิดีโอยาวๆฮะ ยาวๆไว้ฮะนี่ นี่นี่ไลฟ์สดนี่ก็ รอนะครับรอติดตามผมนะคะนี่ หรือว่าคุยกับผมแบบแชทสดๆได้เลยนะคะแชทสดๆกับผมได้เลยนะคะนี่ เออ จะสตรีมอะก็คือจะไลฟ์สดได้เยอะเลยฮะ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ วันละสองคลิปนะก็คือหนึ่งอันนี้แล้วก็ไลฟ์สด อันนี้ก็ไลฟ์สดนะนี่ อ่ะ อ่ะ ฟีเจอร์ขั้นกลางเนี่ยเราสามารถสดได้ คือสามารถสตรีมมิ่งได้แล้วฮะ ส่วนเราส่วนว่ามีสิทธิ์ฟีเจอร์เนี่ยก็คือเราต้องเปิดฟีเจอร์มาตรฐานนี่ เราส่วนอันเนี้ยฟีเจอร์ขั้นกลาง เราต้องยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ฮะ หรือถ้าหากยืนยันเสร็จแล้ว แล้วก็ป้อนรหัสทั้งหมดหกหลักครับถ้าหากถ้าหากทำได้แล้วเราก็กดแล้วก็ ยืนเรายืนยันเรียบร้อยแล้ว เราก็ดำเนินการต่อ อ่าเนี่ยวิธีนี่ภาพย่อขนาดที่กำหนดเอง แล้วก็การไลฟ์สด อ๋อ เราสามารถเอาภาพย่อเนี่ยขนาดที่เราสามารถกำหนดเองได้ อ๋อ เองได้แหละ เอามาเอามากำหนดเองได้ นี่สร้างโอสั้นได้แล้วนี่ มีสิทธิ์สมัครสร้างได้แล้วตัวนี้ นี่เรามีสามารถเข้าร่วมสร้างได้แล้วตัวนี้ นี่ดูข้อมูลก่อนดูข้อมูลก่อน ไม่มีอะไรหรอก แบบฟีเจอร์นี่ก็คือฟีเจอร์หลายฟีเจอร์นะมีหลายมีหลายฟีเจอร์อะไรฟีเจอร์ขั้นกลางขั้นสูง แล้วก็ขั้นขั้นมาตรฐาน เราต้องใช้ฟีเจอร์ขั้นเราต้องเราก็เปิดฟีเจอร์มาตรฐานก่อน นี่นี่ นี่ฟีเจอร์เราก็เปิดใช้ทั้งสามมาแล้วนี่ ไลฟ์สดได้แล้ว มีนี่เราสามารถทำภาพย่อที่ขนาดกำหนดเองได้แล้วค่ะนี่เรากำหนดทำภาพย่อได้แล้วนะภาพย่อ ส่วน ทำได้แล้วสามารถทำได้แล้วอันนี้ ฟิกนี่ เราก็สามารถภาพวิดีโอเนี่ยเราทำหน้าปกทำหน้าปกวิดีโอที่เราทำเองก็ทำได้แล้ว นี่แล้วนี่เราไลฟ์สดได้มากแล้วแหละอัพโหลดโอได้มากขึ้นสร้างโอสั้นได้มากขึ้นผังไลฟ์สดลิงก์ ภายนอกในคำอธิบายของวิดีโอทดสอบการทำเทียบหน้าปกต่างๆมีสิทธิ์เข้าร่วมสมัครได้เราต้องยืนเราก็มีเราไม่ต้องยืนหรือถ้าหาก เรามีประวัติช่องเราไม่ ทั้งทั้งสามเนี้ยเราไม่ต้องทำถึงสามก็ได้เราแค่ เอาแค่ประวัติช่องก็ก็ได้ครับอ่าแล้วเรา เรามีประวัติช่องก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันนะมันก็ได้เหมือนกัน มันก็ได้เหมือนกันนะนี่มันก็ได้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็เกี่ยวกับชุมชนนี่แหละนี่เกี่ยวกับการดูแลชุมชน นี่ฮะนี่เนื้อหานี่ครับนี่เกี่ยวกับการดูแลชุมชนนะ อันนี้บล็อกลิงก์ นี่ค่ะนี่ข้อมูล มาตรฐานตั้งค่าขั้นสูงนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ เออโอเคโอเค ครับนี่ โอเคครับเราก็เปิดใช้เรียบร้อยสามอันแล้วก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยก็ก็อยากจะเปิดเพราะว่าเราก็สามารถสร้างโอซันได้แล้วตอนนี้ แล้วก็สามารถอุอุทธรณ์ การอ้างสิทธิ์ได้ สิทธิ์ได้เหมือนกัน ขอบคุณก็หรือว่าขอให้ได้ ก็คลิปมีคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะตอนนี้ก็อัดโลเกินอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรนะอัด ลงได้ฮะ บายบ๊ายบายกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้เป็น ให้ถึงห้าร้อย sub ด้วยนะคะกดไลค์ให้ถึงห้าร้อย sub ด้วยนะคะ